สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แพรวมิตซูสายใต้นะคะ แต่วันนี้พี่แพรวไม่ได้อยู่ภาคใต้เนาะแล้วก็ไม่ได้อยู่กรุงเทพด้วย วันนี้พี่แพรวอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ พี่แพรวมาส่งรถไททันตอนเดียวสี่ ไททันตอนเดียวเกียร์ออโต้ four wheel นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้รถคันนี้มีแต่งอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยก็คือจะเป็นตัวอักษรไททันเนาะ อ่าแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ กันชนด้านหน้าออฟโรดนะคะ เท่มากเลยค่ะ มีหูลากให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ ตรงนี้รับน้ำหนักการลากได้ประมาณสามตันนะคะ แล้วก็จะมีตรง ไฟ daylight ให้ด้วยนะคะ สีส้มๆอ่าเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะ ด้านข้างก็จะมีในส่วนของซุ้มล้อนะคะ จากมิตซูบิชิมอเตอร์นะคะ มีกระดุมด้วยแล้วก็ ยางนะคะ เท่มากเลยค่ะ แบบออฟโรดเลยค่ะ ยางนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกเลือก refresh เข้ามาได้นะคะ ว่าเป็นต้องการยาง แบบไหนดอกแบบไหนยังไงนะคะ พร้อมแม็กนะคะ ตรงนี้สำหรับคุณลูกค้าที่เขาใช้งานแล้วก็ วิ่งในเส้นทางออฟโรดทางโค้งขึ้นเขาอย่างเงี้ยนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ค่ะ เบ้ารองมือจับนะคะ แต่งอย่างนี้แล้วก็ขาดไม่ได้อีกอย่างนะคะ ที่จะเสริมหล่อก็คือบันไดข้างนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ อ่า คอกใส่ให้นะคะ ตรงนี้คอกใส่ให้ฟรีเนาะ พร้อมกับที่หู ผูกรัดเชือกตรงนี้นะคะ ไททันสี่คูณสี่ตอนเดียวออฟโรดนะคะ มี diff lock ให้ด้วยนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ กันชนหน้าเสร็จแล้วก็ต้องใส่ในส่วนของชุดกันชนหลังด้วยนะคะสำหรับการลากจูงรถได้นะคะ ตรงนี้ใช้งานได้จริงค่ะ ไททัน ตอนเดียวเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนกับสี่พัน บาทนะคะ โอเค คุณลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากให้พี่แพรวดูแลแล้วก็แต่งรถให้แบบนี้นะคะ สามารถทักพี่แพรวมาได้นะคะ ในช่องทางของพี่แพรวก็คือการขายของพี่แพรวคือช่อง YouTube อ่ามิตซูสายใต้ค่ะ หรืออ่าเพจของพี่แพรวนะคะ เป็นมิตซูป้ายแดงโปรแรงค่ะ เดี๋ยวยังไงพี่แพรวจะทิ้งลิงก์ไลน์และพร้อมเบอร์โทรไว้ให้ใต้ลิงก์นี้นะคะอ่าวันนี้ก็ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ